มาพี่น้องมื้อนี้สิพากินนี่เลยจ้า หม้อแม่จูนจ้านี่พี่น้อง จุกจุก อื้อหือ แซ่บแม่มึงครับ ไก่แม่จูน ตีนไก่โคตรจุกเลย อืม อือ เป็นคนชอบกินมะเขือ อืม มะเขือครึ่งลูกปูเงือด อืม อือ ตับแม่มันคือช่วงอันนี้ตับนะจ๊ะ อร่อยมากอืม ไอ้นะพี่น้อง เข้มข้นแบบ อร่อยแบบปื๊ดไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ อือ อืม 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 อร่อยมาก อืม ยอด ตีน อืม ดูเลือด เลือด น้ำ อร่อยมากดูดิ อืม อืม แซ่บแม่งครับอืม กึ๋น อืม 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 แซ่บหมอไม่ใช่จูน